สวัสดีครับ ในคลิปที่แล้วนะครับก็คือ อี พี สาม นะครับเราได้พูดถึงนะครับ Tuckman Step of Group Development Model นะครับซึ่งประกอบไปด้วยนะครับ Forming นะครับแล้วก็ Storming แล้วก็ Norming แล้วก็ Performing นะครับส่วนในคลิปนี้นะครับผมขอนำเสนออีกหนึ่งโมเดลนะครับก็คือ GRPI Team Effectiveness Model นะครับหรือ สี่ องค์ประกอบในการพัฒนาทีมให้มีประสิทธิภาพนะครับเป็นของ Rubin นะครับ Lopnick นะครับแล้วก็ Fly Model นะครับใน สี่ ตัวนี้นะครับก็คือ GRPI มันคืออะไรเรามาดูกันเลยครับ ตัว G เนี่ยมาจากคำว่า Goal นะครับซึ่งเราก็รู้อยู่แล้ว Goal ก็คือเป้าหมายนะครับตัว R ก็คือ Role นะครับ Role ก็คือบทบาทนะครับตัว P ก็คือ Procedure นะครับก็คือขั้นตอนหรือกระบวนการการทำงานนะครับตัว I ก็คือ Interpersonal Relationship นะครับก็คือความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลในทีมดีกว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดเราทำทั้งสี่ตัวเนี่ยนะครับสำเร็จนะครับมีประสิทธิภาพนะครับสิ่งที่พวกเราจะได้นะครับก็คือ Team Effective Outcome ก็คือทีมที่มีประสิทธิภาพนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูกันเลยนะครับว่ารายละเอียดแต่ละตัวมันกล่าวถึงอะไรบ้างเพื่อที่พวกเราจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับเราขออนุญาตเริ่มจากตัว I ขึ้นไปจนถึงตัว G นะครับเอ่อตัว I เนี่ยเราบอกแล้วว่าคือ interpersonal relationship นะครับก็คือความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลที่ดีนะครับในการสร้างทีมนะครับไอ้ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลเนี่ยมันเป็นจุดเล็กๆนะครับเป็นจุดเล็กๆนะครับในการที่จะสร้างทีมให้มีประสิทธิภาพถ้าเกิดความสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกในทีมไม่ดีนะครับทีมก็ไปต่อไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของในทีมนะครับต้องดีนะครับแล้วที่สำคัญถ้าเกิดมีอะไรติดอยู่ในใจเล็กๆน้อยๆก็ต้องเคลียร์กันนะครับวิธีการเคลียร์ก็คือการพูดคุยและการสื่อสารกันนี่เองนะครับเขาบอกง่ายๆเลยครับในการอยู่ร่วมกันนะครับของสมาชิกในทีมผมขอมอบหลักสามปอไว้เลยนะครับปอแรกนะครับคือการอยู่ร่วมกันเราต้องเปิดใจนะครับเปิดใจเปิดหูเปิดตานะครับในการรับรู้ต่างๆนะครับเปิดใจตัวเองนะครับว่าตัวเองเป็นคนลักษณะใดเพื่อให้คนอื่นได้รู้ว่าเราเป็นลักษณะนี้นะครับตัวที่สองเมื่อเปิดเสร็จแล้วเราก็ต้องปรับนะครับเราต้องรู้การปรับตัวนะครับไม่ใช่เราปรับคนเดียวนะสมาชิกทุกคนต้องพยายามปรับตัวเข้าหากันนะครับเพราะฉะนั้นมีเปิดแล้วมีปรับแล้วตัวที่สามเนี่ยบางคนเขาบอกว่าเออต้องเปลี่ยนไม่ฮะตัวที่สามสำหรับผมคือปลงเลยครับคือปลงปลงในที่นี้ไม่ใช่ว่าเฮ้ยมาทำอะไรไม่ได้แล้วก็ปล่อยมันไปนะครับอันนั้นไม่ได้ปลงเนี่ยนะครับคือตัวเราเองเนี่ยนะครับต้องรู้นะครับว่าพฤติกรรมหรือความคิดเห็นของคนเรานั้นน่ะมันแตกต่างกันได้ในบางเรื่องเนี่ยนะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานร่วมกันในทีมให้เรามองข้ามไปบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเปิดปรับปลงนะครับเปิดใจ เปิดตาเปิดหูเปิดอะไรทุกอย่างนะครับแล้วก็ปรับตัวให้เข้าหากันนะครับจากนั้นนะครับปลงก็คือต้องเข้าใจนะครับว่าพฤติกรรมของแต่ละคนสามารถแตกต่างกันได้เราถึงจะอยู่ร่วมกันได้นะครับอ่ะพอเสร็จแล้วความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลที่ดีแล้วนะครับในของสมาชิกในทีมตัวที่สองนะครับผมมาที่ตัว P ก็คือ procedure ก็คือกระบวนการทำงานที่ชัดเจนไม่คลุมเครือและที่สำคัญไม่ล้ำเส้นกันนะครับเคยเห็นหลายๆที่นะครับแบ่งโอ้โหแบ่งงานชัดเจนมากว่านี่ของคนนี้คนนี้คนนี้แต่เวลาทำงานปฏิบัติงานมันมีการก้าวก่ายกันนะครับถ้าเกิดมีการก้าวก่ายมีการล้ำเส้นกันเกิดขึ้นนะครับมันจะก่อให้เกิดย้อนลงมาที่ตัว I ครับความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลจะเกิดปัญหาทันทีทีมก็ไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะครับสำหรับกระบวนการทำงานที่ชัดเจนเนี่ยผมแบ่งง่ายๆผมแบ่งเป็นสองอย่างก็คือกระบวนการของทีมของทีมก็คือของบุคคลเนี่ยแหละฮะก็คือวิธีการตัดสินใจนะครับหรือวิธีการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งของทีมนะครับเรามีวิธีการยังไงนะครับส่วนกระบวนการของงานนะครับก็ดูง่ายๆเลยเรื่องของระเบียบวิธีการปฏิบัติหรือขั้นตอนกระบวนการทำงานต่างๆชัดเจนไหมนะครับแล้วที่สำคัญมีมาตรฐานชัดเจนไหมนะครับตัวที่สามมาที่ R role นะครับ ก็คือบทบาทนะครับหลายๆครั้งมาบอกว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยเราทำงานร่วมกันในทีมเนี่ยเราเข้าใจบทบาทและหน้าที่รับผิดชอบของเราก็น่าจะเพียงพอแล้วนะผมบอกเลยว่ามันไม่เพียงพอนะครับเราต้องเข้าใจบทบาทหน้าที่ของสมาชิกทุกคนภายในทีมด้วยและที่สำคัญแต่ละคนมีความรับผิดชอบอย่างไรรวมถึงความรับผิดชอบของทุกคนที่มีร่วมกัน นะครับทำไมเราต้องเข้าใจรับบทบาทนะครับหน้าที่ของคนอื่นในทีมด้วยนะครับถ้าเกิดเราไม่เข้าใจหน้าที่รับผิดชอบของคนอื่นในทีมเวลาเราทำงานร่วมกันเนี่ยนะครับงานสักอย่างหนึ่งเราจะรู้ไหมครับว่าเราต้องไปติดต่อหรือประสานงานกับคนคนไหนคนไหนเป็นคนรับผิดชอบนะครับถ้าเกิดเราไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ด้วยครับต้องรู้นะครับต้องเข้าใจบทบาทหน้าที่ของสมาชิกทุกคนภายในทีมด้วยนะครับรวมถึงหน้าที่ของเราแล้วก็หน้าที่ของทุกคนที่มีร่วมกันไอทีร่วมกันเนี่ยก็คือผลสำเร็จของทีมนะครับจากนั้นมาที่ตัว goal ก็คือเป้าหมายเขาบอกว่าเป้าหมายเนี่ยต้องเห็นเป็นภาพเดียวกันเป็นรูปธรรมชัดเจนนะครับถ้าเกิดผมบรรยายสดเนี่ยผมจะมีตัวเวิร์กช็อปให้ดูนะครับ เป็นรูปและทุกคนต้องมองเห็นเป้าหมายที่เหมือนเหมือนกันมองเห็นเป็นภาพเดียวกันให้หมดแต่ถ้าเกิดว่าคนไหนไม่เห็นภาพเดียวกันทำไงครับเราก็ต้องพยายามใช้วิธีการจูนนะครับการพูดคุยจนเห็นภาพภาพเดียวกันชัดเจนนะครับแล้วที่สำคัญเป้าหมายเนี่ยนะครับที่ชัดเจนมากๆเนี่ยนะครับเราต้องให้มันสอดคล้องกันด้วยนะครับโดยเฉพาะเอาง่ายๆเลยนะครับเป้าหมายขององค์กรเราเนี่ยนะครับของทีมใหญ่เนี่ยเป็นเป้าหมายอะไรหน่วยงานหน่วยงานนั้นก็สร้างเป้าหมายของหน่วยงานให้สอดคล้องกับเป้าหมายหลักด้วยนะครับส่วนตัวบุคคลที่เป็นสมาชิกของทีมก็ต้องสร้างเป้าหมายในการทำงานของตัวเองให้สอดคล้องกับเป้าหมายของหน่วยงานและที่สำคัญต้องสอดคล้องกับเป้าหมาย หลักขององค์กรด้วย และที่สำคัญต้องเข้าใจเกี่ยวกับงานหลักนะครับของเรา แล้วก็มาตรฐานมาตรฐานของงาน และที่สำคัญความคาดหวังของงาน ไอ้ความคาดหวังของงานนี่แหละฮะก็คือเป็นความคาดหวังของงานขององค์กรหรือของทีมนะครับ คาดหวังระดับไหนนะครับ เราต้องทำให้ได้ตามความคาดหวังตรงนั้นนะครับ และสำคัญต้องมีการจัดลำดับของงานด้วย แล้วก็กรอบเวลา การจัดลำดับของงานเนี่ยนะครับ อย่างเช่นงานงานไหนสำคัญเร่งด่วนสำคัญไม่เร่งด่วน ไม่สำคัญแต่เร่งด่วน ไม่สำคัญเร่งด่วน อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวการจัดลำดับความสำคัญของงานเนี่ยถ้าเกิดมีเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะนำมานำเสนอให้นะครับ และสำคัญกรอบเวลากรอบเวลาทำไมต้องมีด้วยนะครับ ถ้าเกิดไม่มีกรอบเวลางานนั้นเราจะรู้ไหมฮะว่ามันจะเสร็จเมื่อไหร่นะครับเราต้องมีกรอบเวลานะครับ กรอบเวลาเสร็จนะครับการกรอบเวลางานที่เสร็จแล้วเนี่ยคือเราต้องตรวจสอบพร้อมปุ๊บพร้อมส่งเลยนะครับและสำคัญรวมถึงขอบเขตของงานในผลลัพธ์ที่ทีมต้องการด้วยนะครับ ทีมต้องการผลลัพธ์งาน แบบไหน เป็นไปตามเป้าหมายที่ต้องการหรือเปล่านะครับ มันจึงจะได้ผลงานนะครับเพราะผลงานของทีมนะครับ จะเป็นผลงานที่ ยิ่งใหญ่นะครับ ยิ่งใหญ่กว่าผลงานของตัวบุคคลนะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะครับ หวังว่าทุกท่านนะครับคงจะได้เรียนรู้นะครับ GRPI Team Effectiveness Model นะครับ พอเข้าใจไปบ้าง แล้วนำไปประยุกต์ใช้กับโมเดลของ Tuckman นะครับ ผมว่า สอง อันนี้มันสอดคล้องกัน มันสามารถทำควบคู่กันไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ